เคล็ดลับในการรักกันไปจนแก่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่คู่รักต้องร่วมกันสร้างและรักษาไว้ครับ ผมสรุปเป็นข้อๆที่จับต้องได้ดังนี้ หนึ่ง สื่อสารอย่างจริงใจ พูดคุยกันทุกวัน ไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่รวมถึงความรู้สึก ความฝัน และสิ่งที่กังวล ฟังกันด้วยใจ ไม่รีบตัดสิน สอง ให้เกียรติและเคารพกันเสมอ แม้จะอยู่ด้วยกันนานแล้ว อย่าลืมคำพูดดีๆ เช่น ขอบคุณ รักนะ หรือการเอ่ยชมเล็กๆ ไม่ทำให้อีกฝ่ายเสียหน้าในที่สาธารณะ สาม รักษาความเป็นเพื่อนคู่คิด มองกันเป็นทีม ไม่ใช่คู่แข่ง เวลามีปัญหาควรยืนข้างกัน ไม่ใช่หันมาสู้กันเอง สี่ สร้างช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน มันทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกัน เช่น เดินเล่น ทำอาหาร เที่ยวเล็กๆ สร้างความทรงจำดีๆ ไว้เติมพลังใจ ห้า ให้อิสระและพื้นที่ส่วนตัว ต่างฝ่ายควรมีเวลาและพื้นที่สำหรับตัวเอง เพื่อน งาน หรือสิ่งที่ชอบ ความรักที่ดีคือการอยู่ด้วยกันได้อย่างอิสระ ไม่ใช่การควบคุม หก รู้จักให้อภัยและปรับตัว ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ การให้อภัยและเรียนรู้จากสิ่งนั้น จะทำให้รักยืดยาว เจ็ด ใส่ใจเรื่องเล็กๆ การกอด การจับมือ หรือถามไถ่ว่าเหนื่อยไหม คือพลังที่ทำให้รักอบอุ่นอยู่เสมอ ไอเดีย สรุปง่ายๆคือ สื่อสารให้เข้าใจ เคารพให้เกียรติ อยู่เคียงข้างกัน